เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Echocalypse นะครับ อี พี นี้เนี่ยก็มาถึง อี พี ที่หลายคนเนี่ยลอยคอและรอคอยกันอย่างล้นหลามนะครับนั่นก็คือวิธีการหาเพชรยังไงให้ได้เป็นหมื่นเพชรแบบไม่กักนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาบอกทั้งหมดที่มีอยู่นะตอนนี้นะที่ผมพอจะหาได้ในตอนนี้แล้วนะครับเรียกได้ว่าเยอะที่สุดในเกมนะครับสำหรับสายฟรีหรือคนงบน้อยนะก่อนอื่นขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe และหนึ่งกระดิ่งด้วยนะครับเพราะว่าผมเนี่ยสายฟรีหรือสายงบน้อยเนี่ยผมก็เล่นจริงๆนะครับหรือว่าเกมไหนที่เป็นสายเติมผมก็เติมให้เห็นนะครับเพราะฉะนั้นไม่มีการหลอกลวงผู้บริโภคแน่นอนนะครับผมสายฟรีพออยู่ได้นะเนี่ยผมก็สายฟรีนะครับสำหรับเกมนี้นะก็เล่นฟรีเลยไม่มีเติมแล้วบอกว่าสายงบน้อยไม่มีนะครับมาโอเคเดี๋ยวเราจะมาดูกันสักนิดนึงนะครับสำหรับผมเนี่ยที่รวบรวมมาก็น่าจะมีสักประมาณสิบกว่าวิธีเลยนะครับก็ต้องบอกเลยว่าเยอะมากๆนะครับสำหรับวิธีการหาเพชรในวันนี้นะครับมาเริ่มกันเลยสำหรับวิธีแรกนะครับที่เราจะได้เนี่ยเราจะได้บ่อยๆเลยในช่วงแรกๆนะครับก็คือพวกรางวัลชดเชยนะครับจากตัวเกมนั่นเองเนี่ยที่จดหมายนะครับปุ๊บเนี่ยครับพวกรางวัลชดเชยปรับปรุงเซิร์ฟนู่นนี่นั่นนะครับเขาจะมีเพชรแจกให้เรานะครับแล้วแต่ช่วงนะครับหรือว่าเวลาปรับปรุงเซิร์ฟหรือเซิร์ฟมีปัญหาอะไรพวกนี้เนี่ยทางทีมงานก็จะให้เพชรมานะครับได้ทีละร้อยเพชรมั่งสองร้อยเพชรมั่งนะครับก็แล้วแต่ ส่วนวิธีที่สองเนี่ยที่จะได้ง่ายๆเลยนะครับก็จะได้จากพวกโค้ดเกมต่างๆที่เขาแจกนะครับซึ่งโค้ดอันนี้เนี่ยผมทิ้งไว้ให้ใต้ล่างคลิปทุกคลิปนะครับสามารถมาก๊อปไปใส่ได้สำหรับคนที่ยังไม่ได้เติมโค้ดนี้นะครับแต่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าโค้ดหมดอายุหรือยังก็ต้องลองเอาไปใส่ดูนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้ใส่นะส่วนวิธีที่สามวิธีต่อไปนะครับมาที่คำว่ากิจกรรมตรงนี้เลยครับซ้ายมือนะครับที่เป็นรูปกงจักรคลิกเข้ามาปึ๊บ อ่ะขอรับเสบียงสักนิดหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวไม่ทันนะครับและมาที่คำว่าโปรโมชั่นรายวันนะครับคลิกไปปุ๊บ นี่เลยครับทุกคนจะเห็นเป็นกล่องตรงนี้ใช่ไหมกล่องที่เขียนคำว่าฟรีเนี่ยคลิกเข้ามาปุ๊บตรงนี้เนี่ยจะไม่ได้ทุกครั้งนะครับแต่ว่าในนี้เนี่ยมันจะมีโอกาสสุ่มออกเห็นไหมเพชรหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเพชรนะครับแล้วก็มีตั๋วสุ่มให้ด้วยโหของดีทั้งนั้นเลยนะครับก็อย่าลืมเข้ามากดรับกันนะเวลาเขาแจกฟรีนะครับเผื่อมีโอกาสได้ตั๋วสุ่มหรือได้เพชรแปดร้อยกว่าเพชรเนี่ยนะครับอ่ะผมกดรับเลยไปยังอ่าได้ อี เอ็กซ์ พี มานะครับไม่ได้เพชร <laughs> แต่อันนี้ก็ถือว่าเป็นที่เสี่ยงโชคที่ค่อนข้างดีนะเพราะว่ามันฟรีด้วยไงส่วนอันต่อไปนะครับมาที่เขียนว่ากองทุนสิทธิ์นะครับนี่เลยกองทุนสิทธิ์เนี่ยคืออะไรกองทุนสิทธิ์ก็คือพวกกองทุนต่างๆนั่นเองเวลาเราเติมเข้าไปนะครับเหมือนทุกๆเกมนั่นแหละแต่ว่าอันนี้เนี่ยสายฟรีก็จะได้ด้วยแต่จะได้น้อยกว่าสายเติมสิบเท่านะครับอย่างสายฟรีได้สองร้อยเพชรสายเติมจะได้ สองพัน เพชรอะไรประมาณนี้นะครับก็คือถึงตามเลเวลนั่นแหละเลเวลสี่สิบรับได้สองร้อยอ่ะผมกดรับโชว์เลยละกันนี่ครับได้มาแล้วอีกสองร้อยนะครับหรือว่าพอครบเลเวลห้าสิบได้สอง ร้อยหกสิบ ได้ สองร้อย อะไรประมาณนี้นะครับส่วนคนที่อยากได้แบบทีละ สองพัน เพชรก็ให้เติมนะครับห้าร้อยกว่าบาทนะอีกอันนึงก็จะเป็นกองทุนเขตสู้รบนะครับอันนี้ก็ได้เหมือนกันเวลาเราเคลียร์ด่านที่เท่าไหร่เท่าไหร่ตามที่เขากำหนดนะครับก็จะได้มาแต่ถ้าเกิดใครที่เติมกองทุนเนี่ยก็จะได้ในส่วนของบัตรสุ่มด้วยนะครับทีละสิบใบเลยนะโอ้โหก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มค่ามากๆสำหรับสายเติมนะครับอันต่อไปก็จะเป็นในส่วนของกองทุนเหวทมิฬนะครับนี่อันนี้ก็ได้เหมือนกันทีละสองร้อยเพชรนะครับนี่คิดดูเนี่ยเดี๋ยวอีกผ่านด่านชั้นที่สิบสี่ผมก็จะได้อีกสองร้อยนะครับวันนี้ได้แน่นอนแล้วก็สิบหกก็จะได้เป็นชิ้นส่วนของสุ่มอะไรประมาณนี้นะครับส่วนวิธีต่อไปที่เราเนี่ยจะได้เพชรนะครับเราจะได้จากเช็คอินเจ็ดวันนะครับนี่คลิกเข้ามาเลยปุ๊บสายมือเมื่อกี้นี้นะครับนี่เลยครับเห็นไหมเราจะได้ หนึ่งพัน เพชรเลยนะครับสำหรับเช็คอินวันที่สี่นะครับนี่ได้ตั๋วสุ่มด้วยนะตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มค่ามากๆนะเห็นไหม หนึ่งพัน เพชรแล้วนะครับเท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยรวมๆแล้วนะครับเราจะมีหลักสักประมาณ สามถึงสี่พัน เพชรและหน่อๆในมือนะครับโดยที่ผ่านไปแค่ยังไม่กี่วิธีเท่านั้นเองนะครับส่วนวิธีต่อไปนะครับมาที่คำว่าบัตรพาสตรงนี้ครับสีฟ้าๆข้างบนนะครับคลิกเข้ามาเปี้ยงนี่เลยครับตรงนี้เนี่ยเราก็จะได้เหมือนกันอันนี้ก็เป็นสำหรับสายเติมกับสายฟรีนะครับก็คือบัตรพาสนั่นแหละทุกๆเกมก็น่าจะมีเหมือนกันนะครับนี่เกมส่วนมากจะอยู่ได้เพราะบัตรพาสนะครับพวกเกมให้เล่นฟรีเนี่ยเนี่ยแต่ถ้าสายที่ไม่ได้เติมหรือสายฟรีนะครับก็จะได้เหมือนกันอย่างเลเวลห้าได้มาหนึ่งร้อยเพชรนะครับนี่มีตั๋วสุ่มด้วยก็ถือว่าใช้ได้เลยนะเกมนี้ถึงจะได้น้อยนะแต่ว่าเก็บเล็กผสมน้อยไปเรื่อยๆทีละร้อยสองร้อยเพชรเนี่ยเป็นหลักพันเหมือนกันนะครับเก็บหลายๆวิธีเนี่ยอ่ะวิธีต่อไปนะครับที่เราเนี่ยจะได้ให้มาที่คำว่าเขตอยู่อาศัยนะครับปึ๊บ และมาที่โชว์รูมปึ๊บและมาที่คำว่าหอเกียรติยศนะครับปึ๊บนี่เลยครับตรงนี้เนี่ยเราจะได้อีกหลายพันเพชรเลยนะครับในช่วงแรกๆนะเพราะว่าช่วงแรกๆนะ achievement ต่างๆเนี่ยยังทำค่อนข้างง่ายอยู่นะครับเห็นไหมทีละห้าสิบเพชรครบรางวัลเกียรติยศทับสามร้อยก็ได้อีกห้าสิบเพชรนะครับเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยนะครับเกียรติยศสะสมก็ได้อีกห้าสิบเพชรนะครับประมาณนี้แล้วก็อีกอันนึงเนี่ยก็จะอยู่ในหมวดของความทรงจำนะครับความทรงจำเนี่ยอันนี้ก็จะได้เหมือนกันเนี่ยเราจะได้จากพวกสมทบไฟล์อะไรพวกนี้นะครับเห็นไหมได้สามสิบเพชรอะไรประมาณนี้ตรงนี้ก็จะได้อีกหลายร้อยเพชรเลยนะครับส่วนวิธีต่อไปนะครับที่เราจะได้เพชรเนี่ยเราจะได้จากไหนตรงนี้ห้ามมองข้ามเด็ดขาดนะครับหลายๆคนไม่รู้แล้วมองข้ามไปมันจะอยู่ในหมวดของกิลเนี่ยครับคลิกเข้ามาเลยปุ๊บและมาที่คำว่าโถงกิจกรรมนะครับปุ๊บแล้วมาที่คะแนนค่า Active ความคืบหน้ากิลอันสุดท้ายนะครับนี่เลยครับได้อีกสามสิบเพชรนะครับตรงนี้ห้ามมองข้ามเด็ดขาดใครว่ากิลไม่สำคัญสำคัญมากๆนะครับเนี่ยยิ่งกิล อยู่กันหลายคนแล้วทุกคนช่วยกันทำกิจกรรมกิลทั้งหมดนะครับก็จะช่วยทำให้เราได้รับเพชรด้วยแล้วก็อีกหนึ่งอันนะครับที่เราจะได้จากในกิลเนี่ยก็คือห้อง War Room คลิกเข้ามาปุ๊บแล้วมาที่ปฏิบัติการ Deadlift นะฮะคลิกเข้าไปอ่ะสักอันหนึ่งอันไหนก็ได้นี่ครับทุกคนเห็นอะไรไหมครับเขาสุ่มได้เพชรสี่ร้อยแปดสิบแปดเพชรนะครับโอ้โหดวงจะดีไปไหนฮะ <laughs> โอ้อยากจะได้แบบนี้บ้างอยากมีอารมณ์แบบนี้บ้างนะครับเนี่ยเขาก็จะทำการเปิดแล้วก็สุ่มให้นะครับว่าใครจะได้อะไรยังไงบ้างนะครับเนี่ยก็อย่าลืมมาทำกันนะของฟรีทั้งนั้นนะครับดูอ่าส่วนวิธีต่อไปนะครับสำหรับการหาเพชรจะได้จาก login ปกตินะครับเมื่อกี้ login เจ็ดวันไปแล้วใช่ไหมตรงนี้จะอยู่ในส่วนของ login ปกตินะครับที่เป็นรูปปฏิทินขวามือบนตรงนี้นะครับปุ๊บนี่ก็จะได้เพชรนะครับห้าสิบ ห้าสิบ ห้าสิบ ห้าสิบตรงนี้เนี่ยก็ได้ละสองร้อยเพชรนะครับแบบง่ายๆเลยนะส่วนวิธีต่อไปนะผมจะไปแบบไวหน่อยละกันจะได้ไม่ดูยืดยานเกินไปนะครับจะได้จากแนะนำฟังก์ชันที่เป็นรูปเข็มทิศนะครับปุ๊บ คลิกเข้ามาเห็นไหมเวลาเราผ่านเคลียร์นะครับฐานวิเคราะห์แฟชั่นนู่นนี่นั่นเนี่ยก็จะได้เพชรมานะครับตรงนี้ก็จะได้อีก สามถึงสี่ร้อย เพชรเลยโอ้นี่ยิ่งตรงนี้นะครับโอ้โหรวมๆแล้วก็น่าจะได้เกือบพันเพชรเหมือนกันนะเนี่ยเนี่ยครับประมาณนี้ส่วนวิธีต่อไปที่เราจะได้เพชรนะครับเราจะได้จาก quest รายวันคลิกเข้ามาปุ๊บนี่ครับพวกค่า active ที่ทำถึงนะเห็นไหมได้พลังงานด้วยได้เพชรด้วยนะครับตรงนี้ก็จะได้อีกวันละหนึ่งร้อยเพชรเลยนะครับสำหรับค่า active ที่จะได้ต่อวันส่วนวิธีต่อไปโอ้โหวิธีนี้ผมต้องบอกเลยว่าในช่วงแรกเนี่ยเราจะได้แบบมหาศาลหลายพันเพชรมากๆนะครับตรงนี้เนี่ยก็น่าจะถึงหลักหมื่นเพชรละให้มาที่ภาคสนามนะครับแล้วมาที่ศึกต่อสู้อสูรตรงนี้คือ arena หรือว่า พี วี พี นั่นเองแต่ผมไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นเท่าไหร่เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาขนาดไม่มีเวลานะครับแต่ก็ยังถือว่าพลังผมยังอยู่ในเกณฑ์ที่พอรับได้นะครับเนี่ยยิ่งเราชนะไต่อันดับสูงมากเท่าไหร่นะครับเพชรที่เราจะได้เนี่ยก็จะยิ่งเยอะมากเท่านั้นแต่พอติดอันดับหนึ่งในร้อยแล้วเนี่ยจะไม่ค่อยได้เยอะแล้วเพราะว่าอันดับมันค่อนข้างชั้นน้อยลงนะครับเนี่ยอย่างสมมุติอันดับ หนึ่งพัน ไปอันดับห้าร้อยเนี่ยโอ้โหได้เป็นพันเพชรนะครับต่อรอบนะก็ถือว่าเนี่ยตรงนี้อย่าลืมมาต่อสู้เพื่อแย่งชิงเพชรกันด้วยนะครับถือว่าใช้ได้เลยนะแล้วก็ต่อไปนะครับที่เราเนี่ยจะได้เพชรนะครับให้มาที่คำว่าสำรวจปุ๊บนี่เลยครับก็คือการลงด่านนั่นเองอันนี้เนี่ยก็จะเรียกได้ว่าเกมแนว turn-based หรือเกมที่เป็นแนวๆอย่างเงี้ยตรงนี้เนี่ยคือที่หาเพชรที่ดีที่สุดของเกมแล้วนะครับที่เกมเนี่ยวางระบบเอาไว้นะครับก็คือการลงด่านนั่นเองเนี่ยคลิกเข้ามาปุ๊บบางเกมเนี่ยก็จะได้ระหว่างด่านไปด้วยบางเกมเนี่ยก็จะได้พวกค่าเสบียงค่า active นะครับที่เก็บดาวพวกนี้เนี่ยเห็นไหม หนึ่งร้อย สองร้อยอะไรพวกเนี้ยเนี่ยก็จะได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเพชรนะครับต่อหนึ่งบทที่เราผ่านนะครับก็จะประมาณนี้แล้วคิดดูถ้าเราผ่านเป็นสิบบทล่ะพันกว่าเพชร สองพัน เพชร สามพัน เพชรแล้วนะครับเห็นไหมห้ามมองข้ามเด็ดขาดอีกอันนึงเนี่ยก็จะได้จากในส่วนของคำว่าย้อนรอยย้อนรอยเราจะได้จากไหนอ่ะเราลองคลิกไปนะครับอันนี้เนี่ยนอกจากจะใช้ในช่วยในการ หาเศษตัวละครแล้วยังได้เพชรด้วยนะครับนี่เห็นไหมได้สามสิบเพชรนะครับก็ประมาณนี้หกสิบเพชรด้วยรวมๆแล้วเนี่ยถึงหมื่นเพชรแน่นอนนะครับใน สามถึงสี่ วันแรกนะครับเผลอๆเกินด้วยถ้าไม่ได้ใช้อะไรนะอ่าโอเควิธีการหาเพชรทั้งหมดของผมก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับอีกวิธีหนึ่งที่อยากได้เยอะๆเลยคือเติมครับอยากได้เท่าไหร่เติมเอา <laughs> อ่าโอเคอยากให้ผมทำอะไรอีกคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับเดี๋ยวจะมาทำให้นะครับโอเคสำหรับวันนี้ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ